สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ,พบกับครัวอร่อยใบยเจ๊ปานอีกแล้วนะคะวันนี้เจ๊ปานนาเสนอบวบหอมทอดนะคะเป็นเมนูอาหารคนจีนตอนเด็กๆแม่ทําให้ทานบ่อยๆค่ะเพื่อนๆจะเป็นบวบนะคะเอามาหัน่นแล้วก็คุกแป้งนะคะเป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันทานเอาไปทอดกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็ใส่ทานกับซอสพริกนะคะเพื่อนๆคะ่ะหน้าตาดีแบบนี้ทําง่ายๆอร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เราจะปอกเปลือกบ,บวบหอมก่อนนะคะเพื่อนๆล้งางทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเราจะหั่นเป็นแว่นๆตามไซส์ของบวบเลยค่ะฝานให้ไม่ต้องหนาหรือบางเกินไปนะคะน่าจะประมาณนี้ หั่นเสร็จแล้วเราจะผสมแป้งนะคะเพื่อนๆมีแป้งอยู่2ตัวตัวแรกก็คือแป้งข้าวเจ้าปริมาณนะคะแป้งข้าวเจ้า3ส่วนต่อแป้งมัน1ส่วนเจีาปานก,ก็กะเอานะคะกับจํานวนบวก2ลูกก็ใส่แป้งข้าวเจ้าไป3ช้อนโต๊ะปนๆแล้วก็แป้งข้าวโพดหรือแป้งมัน1ช้อนโต๊ะนะคะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็หยะพริกไทยพริกไทยนี่ใส่ตามชอบเลยนะคะจากนั้นเราจะค่อยๆผสมน้ำลงไปนะคะปริมาณน้ำเนี่ยก็ไม่เอาแฉะเกินไปแล้วก็ไม่เอาข้นเกินไปนะคะก็ลองใส่ๆลงไปแล้วก็คลุกเขาให้เข้ากันก่อนคลุกเขาจนแป้งเกาะบวบแบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะให้ทั่วๆน้ำมันร้อนแล้วใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะพอดีกระทะเจปานค่อนข้างใหญ่นะคะก็เลยใส่หมดเลยสองลูกนะคะค่อยๆเกลี่ยให้เขาเสมอกันนะคะตัวบวบกับแป้งให้พอดีรอบๆกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะรอให้แป้งด้านในเขา,เ,าเป็นก้อนจับตัวเป็นทรงก่อนนะคะแป้งด้านในเริ่มเป็นทรงแล้วนะคะเราจะค่อยๆกลับด้านเลยค่ะอาจจะไม่เป็นชิ้นก็ไม่เป็นไรนะคะผัดเหมือนหอยทอดนะคะ ตอนนี้หอมบวบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราจะกลับไปกลับมาจนแป้งและบวบสุกทั่วนะคะมันเป็นขนมคนจีนค่ะเพื่อนๆมัคนคล้ายๆหอยทอดแต่ว่าใช้บวบถ้าคนที่ทานอาหารมังสวิรัตทานเจเนี่ยอันเนี้ยอร่อยมาก เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะโรยต้นหอมหน่อยนะคะทานกับซอสพริกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆทานเป็นของว่างกึ่งเควากึ่งหวานนะคะเป็นขนมก็ได้เป็นอาหารก็ได้เหมือนหอยทอดนะคะแต่ใช้บวบเจี๊ยบปานขอชิมหน่อยนะคะอ,อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆไม่ได้ทานนานละเพื่อนๆลองไปทําดูนะคะทําง่ายๆมีแค่บวบกับแป้งเองนะคะฝากติดตามครัวอร่อยใบเจแปนด้วยนะคะเจแปนขอตัวไปทานก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ